แจกพิกัดหนึ่งในที่พักที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงราย สวยจนกระทั่งที่ว่ายอมขับรถจากเชียงใหม่ไป สอง ชั่วโมงกว่าครับคิดดู สวัสดีวัยรุ่นร้อยโลทุกคนด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันที่พานามอนดอยช้างจังหวัดเชียงราย ซึ่งห้องพักของเราในวันนี้จะมีชื่อว่า Premium Private Villa สามารถเข้าพักได้สูงสุดถึง ห้า คนเลยนะครับ และหลังนี้จะมีถึง สอง ชั้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพามาชมชั้นล่างกันก่อน อย่างที่เห็นเลยฮะชั้นล่างจะเป็นโซนห้องนอนที่สามารถชมวิวได้แบบสวยจึ้งอลังการดูครับภูเขานี่ลายล้อมแบบสุดลูกหูลูกตาเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุดพามาชมวิวด้านนอกกันบ้าง มีมุมแช่น้ำร้อนแบบ outdoor พอพระอาทิตย์ตกเนี่ยแสงสวยสวยๆมีจุดให้นอนเล่นอาบแดด แล้วก็มีเซต afternoon tea มาให้ เค้กนี่อร่อยทุกอย่างเลย แถมมุมถ่ายรูปก็เยอะสุดๆไปเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้าน รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีให้ครบ เรียกได้ว่าไม่ต้องเตรียมอะไรไปเองเลยนะครับ ว่าแล้วก็พามาดูห้องน้ำกันสักหน่อย โอ้โห เข้ามาแล้วตกใจ มันกว้างใหญ่อะไรขนาดนี้ ไปต่อกันที่ชั้นสองครับบอกเลยอันนี้เป็นจุดไฮไลท์มากๆ โอ้โห ขึ้นมาแล้วแบบว้าว เป็นดาดฟ้าที่แบบชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยครับ แถมยังมีอ่างน้ำร้อนนะฮะตีฟองนุ่มๆ ให้เรามาแช่ได้แบบสบายใจเฉิบ ว้าว และหลังจากผ่อนคลายด้วยการแช่น้ำเสร็จก็ไม่มีอะไรฟินไปกว่าการกินหมูกระทะบนดอยแบบนี้ละฮะ บอกได้เลยว่าเป็นการมาเชียงรายครั้งแรกที่ประทับใจมาก ที่พักก็ดีอาหารก็ดีพนักงานก็ดี ดีไปหมดเลยสุดยอด ดูเอาเถอะครับกินหมูกระทะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกไปแบบนี้มันจะฟินขนาดไหนแล้ว แล้วก็ตัดภาพมาดูบรรยากาศตอนเช้าครับ โอ้โห เห็นอะไรนั่นไหมทะเลหมอกครับผม บรรยากาศดีมากครับ เซตอาหารเช้าก็จัดเต็มมากเช่นเดียวกัน ใครจะมาเที่ยวเชียงรายแล้วหาที่พักสวยๆอยู่แนะนำที่นี่เลยครับ